สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำตัวแท่นตัดตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ แล้วก็จะต่อข้อออกมา ใบตัวนี้ก็เป็นใบแบบหินเจียนะครับ เป็นใบตัวเล็ก แท่นตัดตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้ตัดโลหะได้ ตัดไม้ก็พอได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีกว่านี้เนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนเป็นแบบใบเลื่อยวงเดือนนะครับ การตัดนะครับ จากที่ทดสอบก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ในส่วนของอุปกรณ์และวิธีการทำก็ไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะมีมอเตอร์ครับ ผมใช้เป็นมอเตอร์ brushless 2212 2200 kV นะครับ การควบคุมมอเตอร์นะครับ ผมก็จะใช้เป็น speed control ครับ เป็น speed control 40 แอมป์นะครับ ผมจะใช้วิธีการบังคับผ่านรีโมทวิทยุนะครับ นี่ก็จะต้องมี receive แล้วก็มีตัวรีโมทด้วยนะครับ นี่ครับรีโมท เป็นรีโมท FlySky TT3B นะครับ ก็ที่ผมใช้เป็นการควบคุมแบบวิทยุนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่มีไอตัว Servo Tester นะครับ ที่เป็นตัวสีฟ้าๆนั่นแหละ ก็อันนั้นคือจะใช้งานง่ายครับ ก็แค่เสียบมอเตอร์เข้ากับ Speed Control เนี่ยเสียบเข้ากันอย่างนี้ แล้วก็เอาอันเนี้ยไปเสียบที่ Servo Tester ครับ แล้วก็ใช้มือหมุนตรงปุ่มเอาครับ มันก็จะปรับความเร็วได้เลย ไม่ต้องผ่านวิทยุ อุปกรณ์สำหรับไฟฟ้าก็หมดไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแท่นครับ อันนี้เป็นแท่นยึดมอเตอร์ ยอยครับ ยอยก็คือไอตัวแบบเนี้ยต่อเข้าอย่างเงี้ย แล้วก็เอาอันนี้ครับ ผมซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ ขายอยู่ที่ประมาณ 60 กว่าบาท เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้สำหรับการสั่งซื้อนะครับ ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ นี่แล้วก็เอามาเสียบแบบนี้สำหรับตัวแท่นนะครับ ผมก็จะใช้เป็นไม้อัดนะครับ อันนี้เป็นไม้ที่ผ่านสงครามโลกมาแล้วนิดนึงนะครับ ก็มีรูพรุนอะไรมั่ง ก็จะเอามาติดประมาณนี้ครับ นี่วางอย่างนี้ แล้วผมก็จะยกให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะใช้เป็นไม้ตัวนี้ เอามาแปะๆไว้นะครับ ให้มันสูงๆขึ้นมา น็อตล็อกมอเตอร์ 4 ตัวครับ ก็จะเอาไว้ยึดมอเตอร์นะครับ กับแท่นมอเตอร์ แล้วก็จะมีน็อตอีก 2 ตัวนะครับ ไว้ยึดแท่นมอเตอร์ตรงนี้นะครับ กับแท่นตัดตรงนี้ โอเคครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วก็ต่อไปก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ผมก็จะเอาไม้ตัวนี้นะครับ ที่เป็นไม้ยกสูงเนี่ย ผมจะตัดแบ่งให้มันออกมาเป็น 4 ชิ้นนะครับ ปุ๊บ พอตัดมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาติดแบบนี้ครับ ไอ้ด้านยาวก็เอาไว้แบบนี้ ไอ้ด้านสั้นก็เอาไว้อย่างนี้ ผมก็จะใช้กาวร้อนนะครับในการติด เวนไม่ออก คือจริงๆถ้าเกิดติดเต็มเนี่ยมันก็จะดูสวยกว่านี้นะครับอันนี้มันดูแหว่งๆครับพอเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะยกสูงขึ้นมานิดนึง โอเคครับต่อมาก็ยึดแท่นมอเตอร์กันเลย แท่นมอเตอร์ผมก็จะ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ให้นี่มันยืดออกมาเพราะถ้าเกิดใส่มาเต็มเลยเนี่ย ไอ้แกนมันจะยื่นออกมาเยอะเกินไปครับผมจะ ใส่ประมาณนี้พอ ผมก็จะใช้สว่านเจาะนำไปก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาน็อตนะครับขันลงไป ครับก็ยึดแท่นมอเตอร์เสร็จแล้วนะครับต่อมาก็ยึดมอเตอร์เข้ากับฉากเลยครับ ก็จะใช้น็อต4ตัวนี้ ครับเมื่อยึดมอเตอร์เสร็จแล้วนะครับต่อมาก็ เอาไขควงหกเหลี่ยมนะครับ ยึดตัวยอยได้เลย แล้วก็ยึดไอ้ตัวนี้นะครับไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร เสร็จแล้วนะครับต่อมาก็ลงชุดไฟกัน ก็จะทำการต่อ speed control นะครับ เอาสีเหลืองเข้าที่ ขาตรงกลาง สีแดงสีดำก็ต่อตรงไหนก็ได้นะครับ speed control ก็ต่อเข้าที่ช่องที่2ของ receive นะครับ นี่ช่องที่2คือ อันนี้นะครับแถวนี้ ก็เสียบเข้าไปเลยเอาสีเงินเงินหันขึ้นด้านบนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวต่อผิดขั้วอาจจะพังได้ ตรงนี้ก็เอาแบตเตอรี่มาต่อนะครับ แบตเตอรี่ผมจะใช้เป็น แบต3เซลล์นะครับ 11.1 โวลต์ เป็นแบตลิโพหรือว่าแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ก็3เซลล์ก็ถือว่าแรงเลย ก่อนจะเสียบนะครับ ก็เปิดรีโมทก่อน เปิดเสร็จปุ๊บก็ เสียบไฟได้เลยครับ ก็จะมีเสียงแบบนี้ อันนี้คือมันเสียบไม่เข้า receive ยังไม่มีไฟติดเลยนะครับ ติดแล้วนะครับ มาครับ มาดูกัน ก็ถือว่าแรงนะครับ มันมีการสั่นๆนิดหน่อยนะครับ ก็กดแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพังหมด ใช้แบตแค่2เซลล์ 7.4 โวลต์ก็น่าจะพอนะครับ 11.1 โวลต์เหมือนจะแรงไป มาครับ มาลองตัดกัน ที่ผมจะตัดนะครับ ผมจะใช้เป็น เพลานะครับ เป็นเพลาเรือ เป็นเพลาสแตนเลสนะครับ ไอ้เพลาสแตนเลสนะครับ มันใช้คีมธรรมดาตัดไม่ได้นะครับ เนี่ยคีมเนี้ย คือสแตนเลสมันแข็งนะครับ ก็เลยจะต้องใช้เครื่องแบบนี้นะครับ ในการตัด อ้าวใบหลุด โอเคครับ ก็หักเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ได้ละ ตอนแรกนึกว่าจะไม่เข้านะครับ เดี๋ยวต้องเจียตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับ ต่อมาก็มาลองตัดไม้กันดูครับ ก็ตัดแค่นี้พอนะครับ มันฟุ้งนะครับ ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับสำหรับตัวแท่นตัดจิ๋วตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าพอใช้งานได้นะครับ พอใช้แก้ขัดไปก่อนได้ ในส่วนของใบตัดตัวนี้นะครับ แล้วก็ก้านตัวเนี้ย ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ